สวัสดีค่ะ ก็รอบนี้มา test กล้อง Compact ตัวนี้ Canon Autoboy luna panorama ตัวนี้เตรียมจัดส่งให้คุณวิทย์จังหวัดคุณวิทย์นะคะ จังหวัดอุดร เดี๋ยวเช็คสภาพสินค้าก่อนเลยนะคะ ก็คือ รอยก็จะมี ตามที่แจ้งไว้ ก็คือด้วยความที่กล้องตัวนี้ เขาเรียกเป็น เป็นเนื้อด้าน โอกาสที่จะเป็นรอยง่าย ก็จะมีสูง รอยถลอกรอยอะไรก็ก็เวลาใช้ก็ระวังนิดนึงนะคะ รอยก็เป็นรอยจากการใช้งาน ทั่วไป เนี่ย ที่ถ่ายให้ดูในคลิปก็คือนี่ค่ะสองรอย หลักๆหนักๆแล้วก็ ตรงนี้ ตัวนี้ พวกนี้ใช้งานได้ปกตินะคะพอดี ก่อนเริ่ม รีวิว ตัวนี้ก็คือเพิ่งเอาฐานใส่อีกรอบหนึ่ง ก็เลยมันก็เลยจะตั้งเวลาใหม่ หน้าจอก็ แอล ซี ดี ก็ อยู่ในสภาพดี ไม่มีรอยแตกนะคะ มีเพียงรอยริ้วรอย ขีดข่วน ก็อย่างที่บอกก็คือจาก ด้วยความที่มันเป็นเนื้อด้าน เป็นรอยง่าย พวกนี้ ค่ะ หนักๆก็จะเป็นที่เห็นโอ้ชัดๆเลยก็ตรงนี้ แต่ก็ไม่มีผลต่อภาพนะคะพวกนี้ เทสฟิล์มเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ใช้ฐานใช้แบต นี่ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ ซื้อได้ตามเซเว่น แต่เดี๋ยวตัวนี้เป็นแบตเอาไว้ทดสอบนะคะ ทางร้านเดี๋ยวจะให้แบตก้อนใหม่ไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบตก้อนใหม่ให้ไปเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดแบตอ่อนเนี่ย จะมีขึ้นเตือนที่หน้าจอตรงนี้นะคะ จะกระพริบกระพริบอันนี้ต้องรีบต้องเปลี่ยนแบต เพราะว่า ตัว compact มันจะแบบ ถ้าแบตอ่อนมากบางทีก็จะจะไม่ค่อยใช้งานไม่ค่อยได้ โอเค เอ่อ เวลาเปิดปิด ก็นี่ นะคะ ดันมานิดนึง หน้าเลนจะหุบเข้าไป แฟลชก็จะ หุบเก็บกลับเข้าไป เวลาเปิดก็ ถ้าเปิดแค่นี้ยังทำงานกล้องยังไม่ทำงานนะคะ ต้องดันมา เนี่ยค่ะ จนสุดอย่างนี้ ปิด ก็ขยับนิดเดียวค่ะ ให้หน้าเลนหุบเข้าไปก่อนแล้วค่อยปิด โอเค อ่า เดี๋ยวเราลอง ตัวนี้ก็สามารถพิมพ์แคปชั่นลงไปได้ อืม แต่ ทางร้านไม่แน่ใจว่าสามารถพิมพ์ เห็นว่าจะมีคำว่า I love you บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยมีใครใช้ เพราะว่า บางทีถ่ายรูปไปมันมีตัวหนังสือคาดตรงรูปเนาะ <laughs> ขนาดวันที่บางทียังไม่ค่อยใช้เลยค่ะ ก็วิธีการตั้งเหมือนตั้งเวลานาฬิกาทั่วไปเลย เซต เลือกก็ต้องหาอะไรแหลมๆ ทิ่มตรงนี้นะคะ จิ้มตรงนี้ ตั้ง ส่วนตัวนี้เขาจะมีให้เลือกว่า จะใส่แคปชั่น นี่ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย มีหลายแบบ หรือจะใส่วันที่ วันที่ก็มีให้เลือกหลายแบบ วันที่เวลา ถ้าแบบนี้คือไม่มีอะไรพิมพ์ลงไปเลยนะคะ ถ้าไม่อยากให้พิมพ์อะไรลงไปเลย ให้กดมาจนเป็นหน้าจอแบบนี้ ถึงจะไม่มีอะไรพิมพ์ลงไปที่ตัว ที่ฟิล์มนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขบอกฟิล์ม จำนวนฟิล์ม ตัวนี้ โหมดก็มี auto ก็คือกล้องจะ ดูจากว่าเราใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ อะไร แล้วก็เลือกว่าจะมีต้องใช้แฟลชหรือไม่ใช้แฟลชเอง ตัวนี้ก็สามารถ ปรับเป็นตัวนี้เป็นเหมือนรูปคนวิ่งเนี่ย ก็คือโหมด ถ่าย วัตถุเคลื่อนที่เร็วนะคะ ตัวนี้ ถ่ายกลางคืนนะคะ กลางคืน โหมดนี้กลางคืนก็จะแบบ มีตัดตาแดงมีแฟลชเงี้ย ตัวนี้มาโครถ่าย อะไรแบบใกล้ๆ ตัวนี้ ถ่ายภาพบุคคล แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจ ตัวนี้อะไร เพราะว่าตอนทดสอบก็คือ ลองทุกฟังก์ชัน Spot Spot น่าจะเป็นเฉพาะจุด จริงๆก็ทางร้านก็ลองอยู่นะคะ แต่หลักที่ตัวนี้ ถ่ายสวยจริงก็คือ ถ่ายภาพบุคคล ก็รูปที่ทางร้านส่งให้ลูกค้าดูทาง ทางโชฟี่เนี่ยก็คือ เป็นข้อแตกต่างระหว่างถ่ายแบบออโต้ กับแบบ ถ่ายบุคคล ซึ่งสีจะผิดกันเลย ทางทางที่ใช้ฟิล์มตัวเดียวกันกล้องตัวเดียวกันนะ คือประทับใจมากขนาดตัวแม่ค้ายังจะประทับใจโหมดนี้เลย โอเค ทีนี้ ถ้าเราจะเลือก ตรงนี้ก็คือเป็นปุ่มเลือกว่าเราจะ อ่ามีตัดตาแดงไหม ไม่มีก็กดออก แฟลช ไม่แฟลช เนี่ย เลือกได้เลยค่ะ ก็คือปุ่มตรงนี้ เดี๋ยวทดสอบ โอเค อันนี้เดี๋ยวเลือกโหมดออโต้ไปก่อน ทดสอบ เดี๋ยวลองใส่ฟิล์มเลยดีกว่า จะได้ทดสอบไปด้วยในตัว วิธีการใส่ฟิล์มนะคะ เปิด อย่างเงี้ย เป็นไหม ใส่ฟิล์ม ตัวนี้อ่านค่า กักฟิล์มออโต้นะคะ ก็คือไม่ต้องไปกดเลือก ไอ เอส โอ อะไรเลย เขาจะอ่านค่าอัตโนมัติ เอาหัวขึ้น ดึงฟิล์มมา พาดมา ให้ตรงนะคะ นี่ แล้วก็ปิด เราจะสังเกต นี่ สัญลักษณ์นี้ ฟิล์มถูกดึงไปแล้ว ถ้าฟิล์มใส่เข้าปกติก็จะขึ้นเลขหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ นี่ กล้องจะเลือกเองว่าใช้แฟลช หรือไม่ใช้แฟลช อ่า นี่ค่ะ ฟิล์มเลื่อน เนี่ยค่ะ ตรงนี้ไม่ทำอะไร นี่ ซูมเข้าซูมออก นะคะ กด ตรงนี้ต้อง อ่า นี่ต้องกดให้ถูกจุดมานะคะ เนี่ย ถูกจุด โอเค ก็ เดี๋ยวลองแบบ ไม่ ไม่ยิงแฟลช อ่ะ นี่ค่ะ ทีนี้ตั้งตรงนี้คือตั้งเวลาถ่ายกับ รีโมท ตัวนี้ไม่มีรีโมทมานะคะ เวลาตั้งเวลาถ่ายก็กด กดปุ่มนี้ กดแล้วมันจะไปขึ้นที่หน้าจอนะ นี่ อันนี้เลือกรีโมท นี่ตั้งเลือกตั้งเวลาถ่ายเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นที่หน้าจอ เสร็จแล้วก็กด แฟลชเขาจะนับเป็นวิให้เลย ฉะนั้นเวลาตั้งไกลๆเราจะรู้ ก็ประมาณสิบวิเหมือนเดิมอะค่ะ นี่ พอดีเมื่อกี้เลือกตั้งแบบไม่ยิงแฟลชเขาก็เลยไม่ยิงแฟลชทีนี้ถ้าใช้เสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืม กดเปลี่ยนด้วย ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นตั้งเวลาถ่ายตลอด ทีนี้โดยปกติถ้าเป็นโหมด โหมด อย่างโหมด บางโหมดเนี่ย จะไม่สามารถกด ซูมได้นะคะ เห็นไหมคะ จะซูมไม่ได้ นี่ นี่ เห็นไหมคะ จะได้แค่โหมดออโต้อย่างเดียว ถ้าจะเลือกถ่ายซูมเนี่ยก็ได้แค่โหมดออโต้อย่างเดียวนะคะ ครับ ช่องมอง ช่องมองใสนะคะ นี่ กล้องฉลาดนะ นี่ มีล็อกโฟกัสให้เสร็จสรรพ ไอตัวที่เป็น เป็นเหมือนวงเล็บข้างในอะค่ะ เป็นตัวล็อกโฟกัส นี่ เนี่ย นี่ ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ บอกตรงเลย ประทับใจโหมดถ่ายภาพบุคคลมากที่สุด ไม่เคยรู้สึกกับกล้องคอมแพคตัวไหนเท่าตัวนี้เลย จริงๆ ชอบจนแบบ เกือบจะอยากเก็บไว้เอง แต่ไม่ได้ต้องทำ ต้อง ต้องตัดใจสักนิดนึง มันจะมีแค่ตรงซูมเข้าซูมออกนี่แหละค่ะ กดให้ถูกจังหวะเขา ที่มันไม่ค่อยถูกจังหวะ เนี่ย นะ จริงๆมันก็กด เบาๆก็ได้เนาะ อย่าลืมนะคะ วิธีการปิด ก็คือ อ่ะ เกือบลืม ถ่ายไปจนหมดแล้ว ตัวนี้กอฟิล์ม auto นะคะ ก็คือถ้าฟิล์มหมดแล้วอ่ะ เขาจะกอ auto หลักๆที่เจอปัญหากับกล้องตัวนี้ก็คือพอใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะ อืม ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนนะ เคยเห็น มีลูกค้าบางคนมาถาม ก็คือมันไม่ดูดฟิล์ม ตัวนี้ลองใส่ฟิล์มให้ดูแล้วนะคะ ก็คือมันดูดฟิล์มเข้าไปปกติ เอาแบบไม่ยิงแฟลชดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ยิงมากเริ่มแสบตา นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันกอฟิล์ม auto นะ ดูตรงนี้ เลนส์ทำงาน ให้ดูหลายมุม มันจะมีการล็อก ล็อกโฟกัส ถามว่าถ้า ถ้าฟิล์มไม่หมดสามารถกดกอฟิล์มเองได้ไหม หรือตัวกอ auto มันเกิด อีท่าไหนไม่รู้เกิดมันไม่ทำงานเนี่ย เราจะเอาฟิล์มออกยังไง มีปุ่มกดนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ อะไรแหลมๆที่จิ้มตรงนี้ จึ๊ก แล้ว ฟิล์มมันจะกอ มีค่ะ แม่ค้าทำบ่อย ก็คือ ฟิล์มม้วนหนึ่งถ่ายกล้องสามตัว ก็ต้องใช้วิธีเอาฟิล์มออกก่อน แล้วก็เอาฟิล์มม้วนเดิมไปลองกับกับกล้องตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ พอฟิล์มหมดปั๊บเขาจะกรอ auto เลย ชึบ นี่พอขึ้นสัญลักษณ์นี้แสดงว่าเรียบร้อยกรอฟิล์มกลับเรียบร้อยก็เปิด เอาฟิล์มออกไปล้างได้นะคะ เวลาปิดอย่าลืมนะคะ ดันมาแค่ นิดนึง นี่ ให้หน้ากล้องยุบลงไปก่อนนะ นี่ ให้หน้ากล้องยุบลงไปก่อนนะ แล้วค่อยปิด ค่ะ เดี๋ยวแบตเปลี่ยนก้อนใหม่ให้นะคะ ก้อนนี้ไม่ไม่ให้ไปนะ ก้อนนี้มันเก่า ก้อนนี้เอาไว้ลองอย่างเดียว เดี๋ยวเปลี่ยนก้อนใหม่ให้ ก็คือที่จะได้รับก็คือมีแบตก้อนใหม่นะคะ แบตก้อนใหม่ สายของแท้ ตัวกล้อง แล้วก็แถมฟิล์มให้หนึ่งม้วน ได้ปั๊บจะได้ถ่ายเลย ตัวนี้ยี่สิบสี่รูปนะ เป็น Kodak Go เอ่อ มีอะไรคนชอบถามว่า ทำไมรีวิวของ ที่ร้านดูแบบง่ายๆไม่มีอะไรเลย ก็คือการทำรีวิวก่อนส่งเนี่ย ทำขึ้นเพื่อเป็นการ เป็นการตกลงร่วมกันนะคะว่าประมาณว่าก่อนส่งนะ เราเช็คสภาพกล้องให้นะว่าเราส่งสภาพไปแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยก็จะให้ลูกค้าดูแล้วก็เป็นการบอกลูกค้าอีกทางนึงด้วยว่าเออมีฟังก์ชันอะไรที่ต้องใช้ยังไง จะได้สบายใจว่า เนี่ยอย่างเนี้ยจะให้ดูตลอดว่า serial number กล้องก็คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ห้าแปดศูนย์ เนี่ย เป็นตัวเดียวกับที่ลงใน ในเว็บ ไม่หมกเม็ดเอาตัวอื่นให้ไปแทนหรือว่ายังไงไม่มี นะคะ แล้วก็ก่อนส่งไปก็คือจะเช็คอย่างนี้ทุกครั้ง เพื่อให้รู้ว่าก็คือกล้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะ ใช้งานได้ ถ้ามีปัญหายังไงก็คือ นอกเหนือจากนี้ ไม่เข้าใจวิธีการใช้ยังไงก็ ถามมาได้ค่ะ ถามมาได้ตลอด ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับรีวิวนี้ ค่ะ